ร้องเพลงแบบดั้งเดิม
ครับ
ซึ่งเป็นการแหล่ ในร้องเพลงของอาข่าเนี่ย
อาข่า
สมัยก่อนไม่มีดนตรี
ครับ
ถ้าเราจะจีบหนุ่มสาวก็ใช้แบบนี้ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะครับ
เวลาไปสวนไปไร่ก็อยู่คนละภูเขาเลย ก็จะมีการร้องแซวกันแบบนี้
ครับ ถือว่าเป็นเห็นภาพเลยนะครับพี่แมว
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการมอบรางวัล
มอบรางวัลนะครับ ขออนุญาต เรียนเชิญท่าน ป.สุภสรรนะครับป.ปเป้านะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัล ให้กับคุณป้าที่ได้มาโชว์ การร้องเพลงแบบอาขาดั้งเดิมนะครับ
ในระหว่างนี้สตรีธุรกิจและวิชาชีพนะคะ ที่เป็นเกียรติแล้วก็มาอวยพรให้กับคนในชุมชน แล้วก็คนในชุมชนก็จะรักษาประเพณีวัฒนธรรมตรงนี้ที่สวยงามไม่ให้เสื่อมไป แล้วก็จะรักษาแบบดั้งเดิมไว้ และรักษาประเพณีโล้ชิงช้าตลอดทุกปีก็ยินดี แล้วก็มาช่วยกันรักษาประเพณีไปด้วยกันนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเคลียร์ในส่วนของลานตรงบริเวณลานรถชิงช้าสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีชุดการแสดงชุดต่อไปนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ ชุดการแสดงชุดที่3นะครับก็จะเป็นชุดอาคายามาเดนะครับ เป็นของกลุ่มสตรีบ้านผาหมีนะครับ
ค่ะ เป็นชุดการแสดงอาคายามาเดอาคายามาเดแปลว่า
อาคายามาเดอาคายามาเด
ฉันเป็นเด็กอาคานะ อาคาที่น่ารักแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ ขออนุญาตชิงช้าหยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นชุดการแสดงเพื่อป้องกันอันตรายต่อนักแสดงนะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะว่านักแสดงต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ
ขอพื้นที่ตรงโล้ชิงช้านะคะ ตอนนี้นักแสดงต้องใช้พื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นขอขยับไปสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาโล้ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีอาหารเสิร์ฟบนขันโตกนะคะ ซึ่งในการเสิร์ฟอาหารคือเป็นดั้งเดิม